ตอนนี้ฮะเรามาถึงกันที่โกมลคอร์เนอร์นะครับโกมลเป็นที่ล่องเรือนะครับ เป็น floating นะครับ ชื่อโกมลเดี๋ยวเราก็ไปลงทะเบียน แล้วก็ไปต่อที่รถสองแถวครับ เพื่อไปลงแพครับ นี่นะฮะเราลง
เราต้องแบ่งให้หมด
จากรถนี้มาแล้วก็ มารอล่องแพนี่นะฮะ นี่ฮะ โกมลคอร์เนอร์ไป ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราลงแพกันเลย วันนี้นะครับก็ฝนไม่ตกนะครับ เป็นอากาศที่ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ แล้วก็น้ำเย็นมากนี่ ใสด้วย นะฮะ ก็เดี๋ยวล่องไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูกันว่าบรรยากาศรอบๆด้านจะเป็นยังไง เวลาเข้าไปในป่านะฮะ นี่เป็นบริการถ่ายรูปนะครับ นี่เราเริ่มล่องแล้ว
โชคดีนะฝนไม่ตก
อากาศดีเลย หลบซ้ายหน่อยเราต้องใส่อย่างนี้ เธอนั่งขวาก็จะ balance ว้าว
ใสใส40 นาทีนะเพราะว่า อันนี้น้ำตกธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำตกเคียงคู่เนาะ อืม
ฮะตอนนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับจุดคล้ายๆล่องแก่งนะฮะเนี่ยไหลลงมา ว้าว โอ้ เดี๋ยวดูบรรยากาศเนี่ยเหมือนล่องแก่งเลยนะไหลลงมาฮะนี่อย่างนี้น้ำเย็นๆ บรรยากาศดี
สนุกดีอ่ะ น้ำตกมัน
เรามาล่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นสายน้ำที่มาจากน้ำตกเคียงคู่นะครับ แล้วก็จะล่องใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับ ก็จะล่องตามแม่น้ำไป รถเขาก็เมื่อกี้ที่ขึ้นรถมานะฮะสองแถวก็จะมาส่งเราต้นน้ำแล้วไหลไปที่รีสอร์ทที่โกมลครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลย นี่ต้องดูงูให้ผมแล้วกลัวเหลือเกิน โหนี่มันพูดถึงเหมือนเมืองนอกเหมือนกันนะสะพานเนี้ย
อืม
ดูดิสมมติถ้าเป็นเมืองนอกอะ
ถ่าย ถ่ายโอ้ โอวีโอวีโอ
ตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ที่เราจะ จุดที่เรา ไปลงทะเบียนมานะครับ
สิ้นสุด
เป็น
สิ้นสุด
ฮะ
สิ้นสุด ปลายน้ำ
<laughs> เป็นจุดสิ้นสุดของครับของปลายน้ำนะครับ ก็คือที่โกมลคอร์เนอร์นะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง นั่งบรรยากาศทอไปนะครับ ตอนนี้อากาศไม่มีแดดนะครับ แต่ค่อนข้างอบร้อนนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผม ถึงแล้วครับทางด้านหน้าเนี่ย เราก็ลงนี่นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ถึงแล้วเราก็ต้องเดินกลับ ไปที่ นี่นะฮะ ไม่ไกล นี่เขาก็จะมาจอดส่งเราตรงนี้นะฮะ เดินกลับ นี่ฮะ หลังจากที่เราขึ้นมาครับ ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาลให้เรากินนะครับ วันนี้ก็มีมังคุดนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรารออาหารนะครับว่า จะเป็นอาหารใต้ที่อร่อยขนาดไหนนะครับ นี่เรากำลังรออยู่นะฮะ อาหารมาแล้วอันนี้ต้มยำ
อ๋อมีเวอร์
ต้มยำอะไรฮะ
ต้มข่า ต้มข่าขมิ้น
ขมิ้นอันนี้น้ำพริกนะครับ อันนี้สตอผัด กะปิกุ้ง อันนี้ข้าวรูปหัวใจ
ส้ม
อีกอย่างหนึ่งแกงส้มด้วยตายแล้วปลากระบอก
ส้ม ยำ
น่ากินมาก ว้าว นี่นะฮะ เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ